กระดาษยืด การหุบเข้าไปคือการทำให้มันย่น
ครับ
ถ้าคุณดึงหุบดึงหุบบ่อยๆมันคือทำให้กระดาษเปื่อย เปื่อยมากๆก็เป็นรู
ครับ
แต่ว่ามิอุระโฟหรือการพับมิอุระเนี่ยเราแทบไม่ต้องค่อยๆคลี่มาเลย
ครับผม
เราแค่ดึงเบาๆสองข้างเนี่ยมันก็กางออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้วิธีการพับแบบนี้มิอุระโฟเนี่ยกับแผนที่โบรชัวร์นะครับหรือว่าอื่นๆที่มันมีลักษณะของการพับหุบเข้ามา โดยที่ไม่อยากจะใช้แรงมากนัก
พอเราพับกระดาษเก่งๆเงี้ยครับมีคนมาจ้างเราไปออกนิทรรศการอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
อ๋อเรื่อง
เพื่อสอนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องงานใช่ไหมครับ
ครับ
มีครับงานนี้มีหลายแบบมากๆเลยเช่นว่าบางคนเนี่ยให้มาดีไซน์เป็นสินค้าเออออกแบบโคมไฟหน่อยสิหรือว่าจะเป็นงานเปิดตัวสินค้าใหม่
ครับ
ครับผม
สมมุติเป็นรถยี่ห้อยี่ห้อใหม่ครับเป็นโมเดลรถเลย
แพ็กเกจของ
หรือว่า
product ได้ไหมครับ
อ่าได้
ออกแบบออกแบบ
อย่างเงี้ยได้
อ่าตอนนี้เราก็จะมาพับนกกระพือปีกกันนะครับ
ครับผม
ด้านนี้จะเป็นหัวนะฮะ แล้วก็พับหัวขึ้นไปให้เป็นรอยก่อน ดึงหัวออกมา
แล้วนกผมดู
เสร็จแล้วครับ นกกระพือปีกได้
อ่า ครับผมตอนนี้เราก็พับง่ายๆไปแล้วนะครับสามแบบเดี๋ยวต่อไปเราไปดูมืออาชีพเขาพับกันแบบยากๆดีกว่า
อ่าอีกอย่างหนึ่งครับวิธีการเลือกกระดาษนี่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพับกระดาษไหมครับ
อาวุธของนักพับกระดาษ
ครับ
คือกระดาษครับ
อืม
อย่างอย่างเช่นโมเดลเดียวกันเนี่ยแต่ใช้กระดาษต่างกัน
ครับ
อืม
ความรู้สึกที่ออกมาก็จะต่างกันด้วยอย่างนักไวโอลินถ้าเกิดผมใช้กระดาษสีแดงพับอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะออกมาอาจจะออกมาไม่สวยนะอาจ
อาจจะดูเป็นตัวร้ายหน่อย
ใช่ครับก็ต้องใช้กระดาษนิ่มๆ
อ่าเพราะว่าสีแดง
soft ๆอุ่นๆหน่อยอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
ตัวกบเนี่ยครับอันนี้ใช้กระดาษสาใบมะม่วงปรากฏว่าเออสีสีได้แล้วก็เนื้อกระดาษสาเนี่ยจริงๆเหมาะกับการพับเพราะว่าไม่หนามากไม่บางจนเกินไป
แล้วงี้พับทีหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ครับผมตัวนี้
ก็ถ้าเกิดชำนาญแล้วก็ประมาณ สิบห้า นาที ถ้าเกิดยังไม่ชำนาญก็อาจจะเป็นชั่วโมงได้ครับ
อืมพับครั้งแรกก็เป็นชั่วโมงเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ พับครั้งแรกพับไม่ได้ครับตัวนี้ <laughs> ก็
อ๋อขนาดมีแบบมีอะไรก็พับไม่ได้
ใช่ขนาดมีแบบแล้วยังพับไม่ได้เลย ก็คือต้องหยุดไปเป็นปีเลย ไปเก็บประสบการณ์ใหม่
เมื่อกำจัดสิ่งเป็นไปไม่ได้ไปแล้วอะไรที่เหลือไม่ว่าจะไม่น่าเป็นไปได้เพียงใดต้องเป็นจริงเซอร์อาร์เธอร์ อิกเนเซียส โคนันดอย
เนี่ยในเรื่องของการออกแบบเนี่ยครับความจริงอะไรเป็นตัวนำในการพับอะครับเรื่องของจินตนาการครีเอทีฟมากกว่าหรือว่าเรื่องของการคำนวณมากกว่า
ผมว่า อย่างแรกเลยคือแรงบันดาลใจก่อนสองคือต้องมีพื้นฐานการพับตัวที่พื้นฐานมาก่อนเพราะว่าแน่นอนว่าจู่ๆจะมาพับตัวยากๆเลยเนี่ยผมไม่ได้ต้องมีพับตัวที่ค่อนข้างจะง่ายๆมาก่อนเยอะมากพอ
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนทราบไปคือว่าถ้าเป็นพวกนักคณิตศาสตร์หรือมีหัวทางคณิตศาสตร์ฟิสิกส์หน่อยพวกนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเอาทฤษฎีเข้ามาจับบางคนก็เป็นออกแนวนั้นนะครับเป็นอย่างนั้นอันนี้แล้วแต่ระดับแต่ผมคิดว่าคนทั่วไปนะครับอาจจะไม่ต้องสนใจจุดนี้มากนักเห็นว่าขอให้สนุกกับมันเอาไปเล่นได้เอาไปให้คนที่เรารักได้หรือว่าเล่นกับลูกกับหลานนะครับเล่นกับนักเรียนนะครับครูเล่นกับเด็กอย่างนี้ได้ในต่างประเทศเนี่ยมีการนำเอาโอริงามิเนี่ยไปใช้ในทางการแพทย์ด้วยอย่างเช่นเด็กสมาธิสั้นเพราะว่ามือคุณต้องอยู่กับกระดาษตาคุณต้องจดจ้องบางทีหูต้องฟังแบบคนที่บอกพับอย่างนี้นะพับอย่างนี้นะนั้นจะมีสมาธิดีมากผู้ป่วยบางรายที่นอนอยู่บนเตียงคุณหมอในต่างประเทศนะครับบอกว่าลองพับกระดาษไหมเอาแบบง่ายๆสวยๆอ่ะลองหัวใจมีปีกไหมลองนกยูงไหมกลายเป็นการเรียกว่าบำบัดด้วยโอริงามิ
อืม ครับ ครับ
เรียกว่าโอริงามิ
อืม
therapy
สนุกอะไรกับการพับกระดาษบ้างครับ
แต่ละคนก็จะมีความประทับใจในการพับกระดาษที่แตกต่างกัน
มันเป็นความท้าทายครับ
ผมพับออกมาแล้วผมรู้สึกว่าผมทำกระดาษแห้งๆสองมิติอะให้เป็นของที่มีชีวิตได้เนี่ยคือเสน่ห์ของมัน
ครับ
สิ่งทุกอย่างในโลกนี้ถ้าเราใช้มันให้ถูกทางเนี่ยมันมันเกิดประโยชน์ได้
ก็ให้อาจารย์ฝากอะไรสักนิดนึงครับสำหรับคนที่เขาสนใจเรื่องการพับกระดาษขึ้นมาครับ
ครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยเข้าไปใน Google นะครับคีย์แค่คำว่าชมรมนักพับกระดาษไทยปั๊บเนี่ยนะครับก็จะมีเว็บชมรมมาในนั้นก็จะมีแบบพับแล้วก็จะมีคนที่สนใจการพับกระดาษเข้ามานะครับแล้วก็จะมีสตาฟชมรมเนี่ยพี่ๆที่ใจดีนะครับสอนน้องๆหรือแม้แต่ผู้ใหญ่อยากพับก็มาพับกันได้
ครับผม
และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับถ้าสนใจจะลองพับกระดาษดูเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่ผมคิดว่าคุณผู้ชมจะได้แน่นอนเลยคือเรื่องของสมาธินะครับอย่างที่สองคือเรื่องของจินตนาการนะครับและอย่างที่สามเนี่ยจะได้อะไรเนี่ยคุณผู้ชมต้องลองไปทำกันเองนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะฮะ
ขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของการพับกระดาษ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผมฝึกพับกระดาษต่อ จะพับวัวอเมริกันบรามัน
ฮะ
วัวอเมริกันบรามัน
เป็นยังไงฮะ
ไม่เคยเรียนก็วัวตัวหนึ่งแล้วแหละ
<laughs> เป็นไงบ้างครับพี่ซันนี่
วันนี้สูงมากครับ
<laughs> ไม่พูดถึงเรื่องกระดาษ
อ๋อมีทั้งความคิดสร้างสรรค์และการคำนวณการทำสิ่งหลายๆสิ่งหลายอย่างมันเป็นคือเอาง่ายๆคนคนคิดคนแรกที่จะพับกระดาษเนี่ย
ใช่
คิดได้ยังไง
ผมเชื่อว่าเขาฝึกฝนเป็นอย่างดีแหละครับ ลองผิดลองถูกหลายครั้งนะฮะ จนได้แบบที่สมบูรณ์ออกมาในวันนี้นะครับ แต่ที่สำคัญเขาเคยไม่ไม่เคยท้อ
ครับผม
คนที่เขาคิดเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายเขาก็เลยสามารถคิดกลไกในการพับกระดาษออกมาเป็นสิ่งของต่างๆ ได้นะครับ ผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับทำมันอย่างตั้งใจนะครับและสุดท้ายมันจะมีประโยชน์ออกมาอย่างที่เราไม่คาดฝันนะครับ
ครับผม ครับ ก็บอกว่าจากกระดาษแผ่นเดียวเนี่ยรวมความคิดสร้างสรรค์และการคำนวณเล็กน้อยก็สร้างอะไรได้อีกมากมายนะครับผมก็วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสี่ทุ่มห้านาทีกับรายการหนึ่งวันเดียวกันที่ช่องทีวีไทยแห่งนี้ครับผม
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม เมื่อก่อนของไทยมันต้องเป็นเหมือนฝรั่งให้ได้เลย คนที่ได้เล่นกีตาร์เก่งแล้วเกิดแต่ไม่รู้เรื่องดนตรีไทย ผมอยากจะให้คนไทยภูมิใจในภูมิปัญญาของไทย